โอเคนะครับ วันนี้ก็เราก็ มาอ่านกฎในการทำงานบ้านเด็กกำพร้านะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง กฎข้อที่ 1 การอ่านกฎจะทำให้พวกเด็กๆมองคุณว่า เป็นคนน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นคุณต้องอ่านกระดาษกฎแผ่นนี้ภายใน ห้องพักของตัวเองเท่านั้น และอย่า ทำมันหายเป็นอันขาด เกิดคุณทำหาย และไม่สามารถ หามันเจอภายใน 6 ชั่วโมงรีบบอกฉัน หรือพี่เลี้ยงเด็ก ให้เร็วที่สุด พวกเราจะบอกวิธีการ ตายอย่างเร็วที่สุดสำหรับคุณ กฎข้อที่ 2 งานของคุณคือการทำความสะอาดและดูแล ความเรียบร้อยของบ้านเด็กกำพร้า โดยคุณสามารถ ทำงานได้ทุกเมื่อทุกเวลา เพราะฉะนั้น ทำให้แน่ใจว่าทุกซอกทุกมุมของบ้านถูกทำความสะอาดทั้งหมด และเชื่อเถอะ การปล่อยให้ความสกปรก และไม่เรียบร้อยอยู่ภายในบ้านจะทำให้ คุณใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ลำบากยิ่งขึ้น กฎ ข้อที่ 3 คุณไม่ควรอยู่ในห้องไหนๆนอกจากห้องพักของตัวเองเกิน 30 นาที และต้องปิดหน้าต่างทุกครั้ง หลังทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วทำให้แน่ใจอยู่เสมอว่า ก่อน ออกมาจากห้องคุณได้ปิดหน้าต่างทุกบานแล้วจริงๆ เพราะหากมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้นคนที่จะรับผิดชอบเป็นคนแรกก็คือตัวคุณเอง กฎข้อที่ 4 ระหว่างที่คุณกำลังทำความสะอาดสังเกตฝุ่นละควัน รอบๆตัวไว้ให้ดีๆ ในบางครั้ง จะมีห้องที่สกปรกผ่านเข้ามาเยอะเกินไปจนทำให้คุณ ทำความสะอาดในห้องนั้นสายเกินไปแล้ว หากคุณเห็นว่าฝุ่นควันภายในห้องเยอะจนคุณมองไม่เห็น อะไรไม่เห็นรีบหาทางออกมาจากที่นั่นโดยเร็วที่สุด ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด วิธีไหนก็ตาม ไม่อย่างนั้นคุณจะหลงทางอยู่ใน เหล่าฝุ่นและผงนั้นตลอดไป 5 กฎข้อที่ 5 การทำความสะอาดของคุณ ภายในชั้น 2 นั้นมีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นคุณควรจะสังเกตสิ่งพวกนี้ เอาไว้เป็นพิเศษ 5.1 ไฟของห้องเปิดได้ปกติหรือไม่ 5.2 กลอนประตูยังสามารถใช้การได้อย่างปกติหรือเปล่า 5.3 หน้าต่างภายในห้องไม่มีรอยแตกหรือชำรุดเสียหาย 5.4 เสียงภายในห้องเงียบอย่างผิดปกติ หากเจอสิ่งเหล่านี้แม้คุณจะรู้สึกถึงมันได้เพียงเล็กน้อย ก็ให้รีบเดินออกจากห้องเหล่านั้นซะ การทำความสะอาดห้องนี้ไม่ใช่ของบ้านหลังนี้มันไม่มีประโยชน์หรอก
กฎข้อที่ 6 หลีกเลี่ยงภาพการพบเจอกับเด็กๆให้มากที่สุดเพราะพวกเด็กๆมีพลังงานที่ล้นเหลือผิดปกติกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้พวกเขาสนใจจะทำให้คุณปลอดภัย แต่คุณอย่าได้เมินพวกเขาเด็ดขาดหากมีเด็กคนไหนที่กำลังพูดคุยกับคุณ หรือทำท่าทางสนใจคุณอย่างชัดเจนได้ชัด ก็ทำตามที่พวกเขาบอกซะ การเมินไม่สนใจเด็กๆไม่ใช่ความคิดที่ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว หวังว่าคุณจะเข้าใจนะ กฎข้อที่ 7 คุณสามารถคุยกับพวกเด็กๆได้ทุกเรื่อง เว้นเพียงอย่างเดียว อย่าพูดชื่อของคุณให้พวกเด็กๆฟังอย่างเด็ดขาด ไม่ว่าพวกเด็กๆจะถามหรืออ้อนคุณก็ตาม ห้ามบอกให้พวกเขาเชื่อชื่อของคุณนั้นคืออะไร และอย่าให้ชื่อหรอก มันไร้ประโยชน์ถ้านั่นมาจากปากของคุณเอง อีกสิ่งที่คุณควรระมัดระวัง จะเล่นกับพวกเด็กๆ พวกเขามักชวนคุณไปเล่นเกมที่พวกเขาคิดถึงเอง และไม่ค่อนข้างจะมันจะอันตรายสำหรับคุณนิดหน่อย แต่คุณจะไม่เป็นไรถ้าหากพี่เลี้ยงเด็กอยู่ใกล้กับคุณ เพราะฉะนั้นขอความช่วยเหลือจากเธอหากจำเป็น กฎข้อที่ 8 อย่าขึ้นชั้นสองหลังจากผ่านเที่ยงคืนไปแล้ว ในยามนี้พวกเด็กๆจะเริ่มหลับ และการทำเสียงดังในเวลานี้จะทำเป็นการปลุกพวกเขาจากฝันเสียมากกว่า ในเวลานี้ฉันขอแนะนำว่าคุณควรจะนั่งพักอยู่ในห้องของตัวเองที่ชั้นหนึ่ง และออกมาเช็คความสะอาดภายในห้องอื่นบ้างเป็นครั้งคราว บางทีคุณอาจเห็นเงาบางสิ่งเคลื่อนไหวในความมืดเป็นครั้งคราว ขอให้คุณอย่าเป็นกังวล เพียงแค่คุณทำเมินและไม่สนใจ พวกมันก็จะไม่สนใจคุณกลับเช่นกัน ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเวลาปกติ หลังจากรุ่งเช้ามาถึงพวกเด็กๆจะเริ่มตื่นเมื่อถึงเวลา 6.00 และพวกเขาจะกลับมากระตือรือร้นอย่างรวดเร็ว กฎข้อที่ 9 คุณควร ไปเช็คที่สุดทางเดินของชั้นหนึ่งในทุกวัน เพียงแค่รอบละครั้งก็เพียงพอแล้ว ที่นั่นจะมีประตูไม้ที่ถูกเผาไหม้อยู่บานหนึ่ง ให้คุณลองเข้าไปเปิดมันดู หากมันถูกล็อกและไม่สามารถเปิดออกได้ไปได้ยินดีด้วย คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปในห้องนั้น แต่ถ้าหากมันถูกเปิดออก คุณจำเป็นต้องเข้าไปทำความสะอาดภายในนั้น และมันมีกฎพิเศษอยู่นิดหน่อย กฎข้อที่ 10 ภายในห้องที่สุดทางเดินชั้นหนึ่งนั้น มันจะเป็นห้องที่ต่างออกไป เพราะมันจะถูกเผาไหม้จนเกรียมไปทั้งหมด และสิ่งที่คุณควรทำนอกจากการทำความสะอาดคือ คอยระมัดระวังตัวเอาไว้ตลอด และเวลาอยู่ภายในห้องนั้น คุณไม่ควรสามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในห้องนั้น หากคุณได้เจอกับบางสิ่งที่ผิดปกติในห้องนั้น คุณไม่ได้คิดไปเองแน่นอน และหากมันเป็นแบบนั้น ขอให้คุณรีบทำความสะอาด และออกมาจากห้องนั้นให้เร็วที่สุดซะ หากคุณได้ทำความสะอาดไปครั้งหนึ่งแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องกลับมายังห้องนี้อีกภายในวันนี้ กฎข้อ 11 จำกฎข้อนี้เอาไว้ให้ขึ้นใจ หากคุณเกิดอ่านข้อความนี้วงเล็บนี้ได้ ให้รีบมาบอกกับฉันทันที ฉันจะอยู่ที่ห้องพัก 201 ที่ชั้น 2 เสมอ และฉันจะรีบบอกข้อมูลของมันให้คุณฟัง ขอให้ทำใจเอาไว้ หากเกิดอ่านมันได้จริงๆ ชีวิตของคุณหลังจากนี้คงปั่นป่วนสุดๆ ไปเลย กฎข้อ 12 หากกฎทั้งหมดจบแล้ว รีบให้บอกพี่เลี้ยงเด็กๆว่าคุณจะมาทำงานที่บ้านเด็กกำพร้าแห่งนี้ซะ เธอจะจดจำคุณเอาไว้ และอาจจะช่วยคุณได้ในยามจำเป็น โอเคครับ สำหรับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ